สวัสดีครับ สวัสดี เออแม่ข้างอีก เอ้า ไป ดีจริงๆ ไป ดีจริงๆโทรศัพท์นี่ ค้างเป็นค้างแม่ อ่ะสวัสดีครับ สวัสดี โทรศัพท์อุบิเหตุครับ สวัสดี โทรศัพท์อุบิเหตุครับ อ่ะสวัสดีครับ สวัสดี สวัสดีครับ สวัสดี ป้าดคนคืออะไรนะ อ่ะเลิกหมุนยังครับ เลิกหมุนยัง โทรศัพท์น็อกครับ ร้อน ใช้หลายอย่างเกินไป
เสียงสะท้อน
เราตอนนี้เราก็ถึงบ้านแพ้วแล้วนะครับ รอลุ้นครับ รอลุ้นว่าจะเป็นตัวไหน ไอ้คนรอดูก็รอดูใจจะขาดแล้ว หมุนเป็นบางช่วง เอ๊ะโทรศัพท์ผมมันร้อนนะ เพราะว่ามัน มันยังไงอะครับ มันใช้งานหนักอะทั้งโทรทั้งเล่นทั้งทุกอย่างเลยในเครื่องเดียว มันก็เลย ลำบากหน่อย ใช้หลายเครื่องก็ไม่ได้ครับ ของดีไหมครับ เสี่ยตินก็ตามราคาครับ ราคาแพงก็ดี ราคาถูกก็ตามสภาพ อ่ะสวัสดีครับ สวัสดี รอลุ้นครับ เสี่ยเบียร์การันตีว่ารุ่นห้าใช่หรือเปล่า อ๋อตอนนี้ผมกำลังจะเดินทางไปดำเนินสะดวกครับราชบุรี เอ๊ะทำไมของผมมัน stream แนวนอนไม่ได้นะ ดูไม่ชัดเลยกล้องผมมันโฟกัสผิดที่ครับ เอ๊ะถ้าเกิดทำไมผมตั้งแนวนอนแล้วมัน ไม่ไม่เป็นแนวนอนให้ผมเลย
อันนี้ โทรศัพท์อีเบียตก หามันขวาง
มันไม่ค่อยมีคลื่นนะมะ เอ๊ะ ขับแรงเกินคลื่นคลื่นวิ่งไม่ทัน เอาขากล้องมาหน่อยดิ ถึงไหนแล้วกำลังจะถึงโพหักครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว แป๊บนึงนะครับ เอฟ ซี นะ เดี๋ยวผมเอาขากล้องก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวจับใส่ขากล้องให้หน่อย เดี๋ยวแป๊บนึงจะได้ปลอดภัย เดี๋ยวเดี๋ยว เอฟ ซี จะคว่ำไปกับผม
ก็โทรศัพท์หอน หอนมาก เพื่อหมดอุปกรณ์ก็ได้คือหยัง โทรศัพท์กี่โทร เราตาลาย
<laughs> แป๊บหนึ่งให้ เอฟ ซี นะ โอ้ ผมก็ทั้งรีบนะ พอดีหัวลากหัวลากเขาเร่งผมนะ ให้ผมรีบรีบไปขึ้นรถ ผมก็โอ้ย เดี๋ยว เอฟ ซี ก็ทักข้อความเฟซมาหาผมเลยว่าอยากดูอยากดู ผมก็ไม่รู้จะเอาทางไหนเลย ทั้งรีบทั้งโอ้ยหลาย ๆ อย่างครับ นี่ผมก็เพิ่งมาจากคลองห้านะ
มีแต่คนว่าตาลาย มันหมุนนะนะ
เออมันมันหมุนมันหมุน เอฟ ซี ผมหายหมดเลย โทรศัพท์เครื่องนี้ไม่ผ่านแล้ว ไม่ผ่านจริงๆเนี่ยโทรศัพท์ผมเนี่ย ต้องเปลี่ยนเครื่อง ผมใช้ เอ แปดสิบ เลยนะครับนี่ยังไม่ผ่าน ใส่เราจะเดินทางไปที่บ้านไร่ครับบ้านไร่แท็กเตอร์นะ อำเภอดำเนินสะดวก โอ้ขับรถมือเดียวนี่ลำบากจริงๆนะ
ว่าไม่
<laughs> แม่ผมผมยอมเสี่ยท็อปเสี่ยท็อปแม่แกไลฟ์สดไปด้วยขับรถไปด้วยนี่สุดยอดจริงๆโอ้ยขับรถมือเดียวผมนี่ลำบากเลยรถก็เยอะๆหัวลากก็เร่งแล้ว ถ้าเกิดใส่ตัวเนี้ยมันจะสั่นครับมันสั่น ถ้าใส่ที่จับบนกระจกอะ ไอโฟน สิบเอ็ดจวดเป็นจวดมันต้องลองแล้วครับถ้าอย่างนั้น
มันผ่าก็ตัวชัดอย่าง
มันขื่นเป็นน้ำขื่นบอดี้ภาพมันเลยบ่ชัด มันขื่นบ่มีต้องดึกลงน้ำทะเลก็สั่น มีขื่นแท้แต่ดึกลงอ่างบ่สั่นก็จุ่มลงโอ่ง
เราก็แสดงว่ายามท้ายรถตัวก็ต้องแนวตั้งเนี่ย ใส่แต่แนวตั้ง
ลำบากมาก มีเสียงกันอ๋อ ไอผมเห็นเด็กมันยืนร้องไห้ข้างทางครับเขาขอติดรถมาด้วย กล้องไม่ชัดเลยพี่น่าจะเป็นที่สัญญาณครับพี่เพราะแถวนี้รู้สึกว่าจะอับขึ้นสักหน่อย อ่าเราจะเดินทางไปเอารถเสี่ยตินครับ ไปดูสองร้อยของทีมงานโทหนึ่งว่าอ่าเก็บงานเรียบร้อยหรือยัง เพราะว่าเราจะขึ้นรถเย็นนี้ครับ ถ้าเกิดให้ ให้ คนรับใช้ข้างๆถือเดี๋ยวมันก็เดี๋ยวมันจะไม่ได้อ่านคอมเมนต์อีก เด็กคนในเสียหลายคนเยอะเยอะบอกไปเลยเลย สัญญาณไม่ดีใช่ใช่ใช่ตอนนี้เราก็ถึงโพหักแล้วนะครับ เราก็ไปโพหักไปหัวโพ หลังจากหัวโพไปก็บ้านไร่แท็กเตอร์แล้วครับ อดใจรอสักนิด ปูเลไปอยู่บ่อืมบ่ครับบ่ได้มาครับบ่ได้มา อีกไกลไหมไม่ไกลครับไม่ไกล
เจ็ดร้อย เจ็ดร้อยแปด
หืมสอบคนไหน สวัสดีครับ รถอีสานซิ่ง สวัสดี อีกกี่นาทีถึง อ่า ไม่น่าจะเกินครึ่งชั่วโมงครับ เสี่ยตินรุ่นอะไรครับ รอดูครับ รอดู เต้ยโกเมีย เอ้ย มาโหลด แต่ข่อยย้านนะ บ่มีข่อยฮอดซุมื้อนี้ดอก บ่ได้ยินชื่อข่อยดอก ค่อยไปค่อยมาครับปลอด โอ้ยก็อยากสิค่อยอยู่ครับ แต่ว่าหัวลากเขาเร่ง หัวลากเขาสิขึ้นรถแล้ว ก็เลยต้องฟ้าว มือหนึ่งก็ถือ เอฟ ซี ไปเป็นพันน่ะสิ ดึกลงข้างทาง เอฟ ซี ก็สิเครียดอีก รถทีมงานโทรหนึ่งดังจริงๆครับ ดังครับดังดัง เฉลยเลยบอ ต้องถามเสี่ยตินครับ เสี่ยตินให้เฉลยไหม ลองไปถามเสี่ยตินดู เอาเมียน้อยไปด้วยไหมครับเสี่ย ไม่น้อยนะครับ ไม่น้อยนะ หลายกิโลแล้วนะครับ มันมันไม่น้อยแล้วนะ แต่ก่อนมันน้อยอยู่ ตอนนี้มันมันมันใหญ่แล้วครับ
ผู้ถามเนาะ
ไอเตอร์อยู่อำเภอใด ผมอยู่ยางชุมน้อยครับ หัวหลากหัวฉี <laughs> คักคือสิแม่น เสียให้บอกเลย แม่นบ่แม่นบ่หมู่เจ้าตั๋วข้อยไปเรื่อยๆเด้ ใจหย่อนกินเยอะครับเอ้ย แถวมาอยู่กับผมน้ำทามันดีครับ เลยอุดมสมบูรณ์ เออรู้แล้ว คนดูรู้รู้แล้วก็รู้ไปครับ ไม่เป็นไรครับ คนที่ยังไม่รู้ก็มีอีกเยอะแยะครับ อ๋อเสี่ยตินบอกจัดไปเลย แน่เสี่ยตินไม่ให้บอกแน่ สิเชื่อไผแล้วบัดนี้ผู้หนึงว่าบอกผู้หนึงว่าบ่ให้บอก ขัดแย้งในตัวได้บัดนี้ เสี่ยยังไม่ให้บอกรุ่นแปดแน่ผัดวาอีกละ รุ่นแปดว่าสิคำคำคำเฮ้ยสองร้อยรุ่นแปดชัวร์มันบอน่าไม่รู้ครับไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้ไม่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 หูหูเด้อเสียเมียโอ้ยบ่ย่านดอกเพียบัดเดียวเท่านั้นน่ะล่ะไปอู่ไหนครับบ้านไร่แท็กเตอร์ครับผมเสียตินบอกจัดเลยแกยังไม่บอกอะไรเลยเนี่ยแมนบอเสียตินมาถึงเสียตินไม่มาครับเสียตินโอนเงินมาเลยมาร์คทีนี่มาร์คทีนะมาร์คทีเออดันดันครับผันไหลโอ้จอหน่อยแท้แม่นอยู่บ่ครับมันจอหน่อยบ่
บ่น้อยเดะล่ะ มันเป็นแนวตั้ง
ไปเอาจังหวัดไหน
เนี่ย
อ๋อ
คันแนวนอนมันของตัวมันหมุนบ่ได้ไง
แน่นอนของผมมันหมุนบ่ได้ไหมหน้าจอมันล็อกมันเป็นขี้เกลืออิหยังดอกกำลังจะโอนครับเสียตินน่าจะโอนมาแล้วมั้งอ๋อน้องครับเบิ่งในคอมเพราะเป็นแนวตั้ง
น้องแมวเอียง
เสียตินบอกเสียเต้ยตินบอกใจเย็นเสียเต้ยพี่พูดดูสิเสียตินมาแม่นบ่เสียเต้ยค้ำให้เสียตินเนาะแมวไม่แมวครับบอกเลยว่าเป็นสีเขียวเขียวยุคนี้ต้องสีเขียวยังซุ่มแรงบ่หนาปุ้ยผู้ใดก็ยังไปยางสูบยาไก่หน้าข่อยเด้อข่อยขาถิ่มอีหลีแท้จักแรงบ่แรงแล้วจะไปสูบยาไก่หน้าข่อยเด้อข่อยขาถิ่มแท้ละซื้อสดแม่นบ่แน่หมู่เจ้าก็รอถามข่อยตะล่อมถามหนอเฮ้ยรถเสียปลาเราจัดงามงามครับรถผมผมจะทำสีนะตอนนี้ผมกำลังลังเลอยู่ว่าจะเอาสีไหนระหว่างสีม่วงสีเขียวตองสีขาวแล้วก็สีแดง ผมกำลังคิดๆอยู่นะครับ ในคลิปบอกแล้วมี อ่า F เอฟ ซี ว่าเอาสีไหนดี มีอยู่ในใจผมอยู่อยู่ประมาณนี้นะ สีขาว สีขาวเหลือบชมพูนะ สีขาวเหลือบชมพูแล้วก็สีม่วง สีแดง สีเขียวตองอ่อน เขียวไปเลย เสียตินว่าบอกเลย บอกบอกเลยมันบอก อย่าเด้หมูเจ้าตัวข่อยก็ข่อยบอกว่านี่เสียตินโตมาหายข้อข่อยนี่หมูเจ้ารับผิดชอบบ่เด้นี่ สีม่วงชมพูเหมือนกันที่อยู่
สีม่วงแก้วอะงาม
อ๋อของ ของพี่ตามันเป็นเขาเรียกเป็นม่วงแก้วครับ มันจะออกออกชมพูชมพูหน่อย เสียถามคนข้างๆมันเยอะโอ้ยถามมันบ่ได้ครับจิได้จกตากันกันย้อนสีรถนี่แหละซุมื้อนี่นอนยามอยู่ยามนอนบ่เป็นสุขบ่มีสิได้จกตากันย้อนเถียงกันสีรถนี่แหละถามไผถามผู้อื่นได้ครับอย่าถามคนเจ้าของเสี่ยตินบอกให้ถามเสี่ยเต้ยเอาแน่ไม่บอกเอาเอาเสี่ยตินแกชอบเซอร์ไพรส์ครับเสี่ยติน <laughs> ห้ามบอกห้ามบอกอุตส่าห์ปิดมาหลายวันไหนอยู่นิ่งๆไว้ก่อนแดงเหลือบม่วงแดงเหลือบม่วงเอฟเฟกต์เลยครับได้หลายสีเขียวตองอ่อนก็สวยผมจะตัดเป็นผมจะเอาเลสไปตัดนะเพราะผมแปลงเป็นหน้า เอ บี เอส กันชน เอ บี เอส ไปหมดแล้วพี่พี่พี่ว่าสีไหนตะน่าจะตัดเลสได้ดีที่สุดน้องมะนาวดีไหมครูเอโอนตังให้แล้วนะครับโอนโอนมาเท่าไหร่ครับโอนมาเท่าไหร่เอาไว้ลุ้นบ้านกวดครับเสียตินบอกว่าพรุ่งนี้เสียติดไลค์เดี๋ยวมาดันช่องนี้อ๋อดันดันอ่ะดันไลค์หน่อยครับดันไลค์หน่อยโอ้คนดูพันคนไลค์ร้อยเก้าสิบศรีสะเกษครับกิตติพงษ์ทีเคม่วงตัดเลดความคิดเดียวกันกับผมนะม่วงตัดเลดเนี่ยเทาเลมโบสีบานเย็นอู้สีบานเย็นเพราะว่าเห็นเยอะแล้วนะเราอยากเกิดแล้วต้องไม่เหมือนเพื่อนครับโอ้วิกเตอร์สิบสองล้อป๊าดโถวิกเตอร์ไม่เทเลอร์นะก็จิคักโพดม่วงมาแรงนะครับช่วงนี้กินข้าวเขียวตองผมว่าสวยครับรับที่ไหนครับบ้านไร่แท็กเตอร์ครับม่วงสวยขนาดไหนความคิดเดียวกันกับผมนะผมว่าม่วงตัดเลดเนี่ยเสียตีนจบไลฟ์แล้ว ชัดแล้วเสี่ย ไม่บอกก็ถ่ายดูอย่างเดียวเดี๋ยวผมนอนไม่หลับ อืมเก้าปราจีนบุรีสามศูนย์สี่ สิบล้อซิ่งไทยเหลืองอ่อน อยากเด่นต้องแตกต่างแมนครับ ไปขโมยมาแล้วครับ ถึงไม่เปิดเผย แยกหัวโพใช่ครับ ตรงนี้แยกหัวโพ ต่อไปก็บันไลแล้วแหละ สวัสดีครับพี่เอ็มครับ สวัสดีหนุ่มเอ็ม สีดำ สีรถทหาร โอ้ย
<laughs> แถวเทา
ทำไมเจเตอร์ชอบโกเบครับ ขอความเห็นหน่อย สำหรับผมเหรอโกเบซื้อง่ายขายคล่องอะไรหาง่ายอะไรถูกครับ อะไรตามเวลารถพังเสาร์อาทิตย์เราไม่ต้องไปนั่งรอที่ศูนย์ เราซื้ออะไรข้างนอก พอแก้ขัดได้ ถ้ารุ่นอื่นเราก็ต้องทำใจในเรื่องอะไร รถอาจจะดีทุกรุ่นครับ แต่เราต้องดูที่อะไรของแต่ละคัน ถ่ายให้ดู <laughs> ถ่ายให้ดูก็พอไม่ต้องบอกไม่ผิดสัญญา เออ ความคิดดีความคิดดี สีเอฟเฟกต์ที่เสียตินรีวิวสวยมาก นั่นไง เสียตินโทรมาละ
มันต้องเริ่มใหม่บ่
เอามาทำอู่ใจสุดนั่นไงเสียตินโทรมาแล้วมูเจ้านี่ตัวข่อยว่าเราให้บอกอืมโทรมาหายข่อยเลยวังหันเนี่ย อีกกี่กิโลถึง อีกไม่เกินสิบกิโลครับ คือเราซื้อรถเราต้องดูเรื่องศูนย์บริการแถวบ้านเราด้วยครับ เรื่องอารมณ์อะไหล่พวกนี้แมคโครสำคัญเรื่องอะไหล่ครับ เพราะว่าอย่างเสาร์อาทิตย์อย่างเงี้ยถ้าเกิดศูนย์ปิดปุ๊บอะไรอารมณ์อะไหล่เราจะหายังไงในเมื่อหน้างานเราต้องดำเนินต่อ รอชมพรุ่งนี้ครับ เอฟ ซี เจ้านี่ตัวข่อยอีหลี โอ้อุ่นใจสวิตโอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมต้องไปถามเสียตินแล้วโอ้